พวกเรา ภาวนา เป็นทาบ่ละ ภาวนากันเป็นทาบ่ละ เมื่อย ไปใส่มาใส่เมื่อยทุกวันนะ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะ ไปโบก ไปโบกเขิง เมื่อยเลย ไอ้ก็จะเบ้าบ่
จะเบ้าครับ
ที่ว่า
สัมปทานน้ำผึ้ง
ฮะ
ได้สัมปทานน้ำผึ้ง
พวกนี้เขา ผูกภาษีอยู่
ครับ
ในเขาเป็นเจ้าของ
ครับ
เรา เป่าต้นเผิงอยู่ ในป่า
ครับ
เผิงตัวใดหูเห็นหมด เขา อยู่ในตลาดบ่เห็นเลย เราเห็นหมดละ
หืม ถูก
ปีนต้นไม้ที่เก่ง
ครับ
เรานะ
ครับ
ปีนต้นไม้เก่งมาก <coughs> เผิง รูป ป่าย่าง ต้นหนึ่งต้นหนึ่ง มันหลายห้างเลยเผิง เอาขึ้นตีถ้อยขึ้น ไปเอา ตีถ้อยขึ้นด้วย ไปเอาผึ่ง บนต้นป่าย่าง เรา เป็นเด็ก
ครับ
บ่มีไผสังเกตนะ นี่ตัวสำคัญเลย ตัวขโมย บ่มีไผสังเกตนะ เรื่อง ขโมยของป่า โยไข่เล่าเป็นคนหนึ่ง
ครับ
จะใจจะเลย ผู้เฒ่าสักคนหนึ่ง ยามมื้อเช้าเฒ่าไปเที่ยว บนเขาไปเอาเผิง เขามาต้มเผิงบนใดอย่างนี้ ให้ผู้เฒ่าละ
ครับ
เป็นผู้ เที่ยวไปหันมานี่ ค่อยสอดแทรกดู นั่นน่ะตัว เฉลยอยู่นั่นนะ แล้วบ่ไปแล้วเขาหูจักเด้ ยังมือโซ่ได้เผิงมาเต็มนะ เอาได้เผิงมาต้ม ทางนี้ก็แต่งเฉลยไปนะ โอ้ไปเลยมาใส่ก็เราเผิงของวันนี้ แปลว่าทหารนั่น หู้เลยนะ เขาไปเอาต้นนั่นนะเล่าเหี่ยวต้นนี้เพราะสันนี้ หมายใจไว้แล้ว แล้วก็เป็นจริงด้วย พอคำเราไปละ ไปก็ ไปเอาเพิงแล้ว เป็นนิสัยกันละ ชอบขโมยของป่า นี่เขาบูชาอยู่ในป่าดิ เขาเลยหูจักคุต้น ของป่าต้นเผิงอยู่ใสอยู่ใส หูจักเบิดล่ะ เขาอยู่ตลาดเขาบ่เห็น ไปก็ไหลไปเอาละ เปียวเผิง ใบโมกกว่าละ เป็นตอน <coughs> เป็นกรรมฐาน ภาวนา <coughs> หาอาถรรพ์ธรรมนะ ที่บันได สงัดสงัด ไปวันนั้นนะ มันมีบนอาศัยได้หัน
Got <laughs>
ทำให้เต็ม